ด่วนพิเศษที่ 43 นะครับ ผ่านชุมทางหนองปลาดุกไปแล้วนะครับ มีขบวน 168 นะครับ หลีกให้ที่ทาง 2 นะครับ มีดีๆ51จอดอยู่ด้วยนะครับ กันตังนะครับออกแล้วนะครับ 168 นะครับ หลังจากที่หลีกให้ 3 ขบวนเลยนะครับ หลีกให้ 255 หลีกให้ 257 แล้วก็หลีกให้ด่วนพิเศษที่ 43 นะครับ ตอนนี้ขบวน 168 นะครับรถเร็วนะครับ รถเร็วที่ 168 กันตังกรุงเทพนะครับ เคลื่อนขบวนออกจากชุมทางหนองปลาดุกนะครับ วันนี้รถกันตังนะครับ รับแจ็คพอตไปนะครับ ปกติหลีก 3 ขบวนนี้จะต้องเป็นของด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ประจำเลยนะครับ หลีก 3 ขบวนที่ชุมทางหนองปลาดุก แต่วันนี้เป็นแจ็คพอตของ รถเร็วที่ 168 นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ ออกประแจหมายเลข 1นะครับ เพื่อเข้าทางประธานนะครับสำหรับ 168 แล้วพบกันใหม่นะครับ